เสียมารยาททำไมไม่ถามในห้องเสียมารยาทมาถามได้ยังไง อะไรเงี้ยต่างๆนานาเนี่ยชกได้ชกไปแล้วเนี่ยคนก็จะไปมองว่าแบบเฮ้ย ทำไมเสียมารยาททำไมไม่ถามในห้องประชุมคือเราพูดอะไรไม่ได้เลยไงสมมุติเราบอกว่าก็ที่กูถามเพราะว่าในห้องประชุมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะเคยเอามาบอกกับประชาชนข้างนอกไหมอ่ะ ว่ามันมีใครที่พยายามจะทำอะไรมันมีใครที่แบบเอ้ย ถ้าเกิดไม่เอาอย่างนั้นก็จะสงวนสิทธิ์ถ้าไม่อย่างนั้นเราขอไม่ลง เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกิดขึ้นอยู่ในห้องประชุมตลอดแต่ว่าสมมติพอบอกเสียมารยาทถ้าผมพูดปั๊บนะตกลงเราไม่ร่วมแล้วเพราะว่าเสียมารยาทเอาหกเสียงมาแลกเพราะฉะนั้นเนี่ยไปจับกันเองเลยเราไม่เอาแล้วผมแม่งกลายเป็นแพะรับบาปเลยผมก็ถึงพูดบอกว่าให้ผมแพ้แพะรับบาปแต่ว่าถ้าถึงเวลามันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมจะพูดให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วก็จะได้รู้ว่าไอ้ที่ไม่พูดไอ้ที่ไปพูดตรงนั้นน่ะคือโคตรรักษามารยาทเลย ในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะว่าอยากให้จับกันไปแบบนี้